เห็นไหมนี่ เห็นบ่นี่
หมูน้ำตกเฮงๆ นะคะ
ครับ เห็นไหม เห็นไหมนะ
กำลังทำนะคะ
เห็นไหมนี่ ผู้ใดที่ยังบ่เคยมาซิมก็มาเฮ็ดตั้งติซิมเบิ่งโน้พุ้นนะ เอ้ย
อร่อยนะคะ
ร้านอันน้ำตกอะไรเกาะ
เฮงๆ จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเฮงๆ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ปาหะดี ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเฮงๆ แซ่บๆ ปาเบิ่งดูสีสัน เอาชุด
เพิ่มน้ำอีกไหมคะ
เสร็จแล้วหนึ่งเนื้อ เอาใส่น้ำ เอาใส่น้ำอีก ใส่น้ำจักหน้อย
เพิ่นหมักน้ำ
เออ หมักน้ำ
ได้จ้า
โอ้ย
ลงไป
เอายกไปไว้โต๊ะพุ้นเลย อันนี้อีกตัวหนึ่งของอาจารย์ยุทธ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
เบิ่งเนาะ ฮะ เพิ่นบ่เน้นเส้นบ่
บ่เน้นเส้น
โอ้ เอาเนื้อ เอาเนื้อเพิ่มให้เพิ่น
เพิ่นลดหุ่น
บ่ โอ้ เส้นหลายๆ พอดีหั่น บอกเพิ่นได้ เอาให้เต็มถ้วยอะ มันบานขึ้นนะ กินบ่เบิดก็ใส่ถุงเมือพร้อมอีกต่างหาก <laughs> เออ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
เออ บ่มีเน็ต เสียไปอันนั้นเอา
เออ ที่ทำงานเนาะ
เออ
เทศบาลก็มากินกันเยอะ
โอ้ หะดี หะดี หะดี
เขามาหลายเลยได้
บ่
จ้า
ยังเว้าจารย์ยุทธไปกินมึงโน้ ไปซิมมึงโน้นั่นก๋วยเตี๋ยว เออ
ว่ารถเก๋งไผมา
อาจารย์เพิ่นน่ะ เพิ่นมักที่เป็นผักหลายๆ แล้วเพิ่นสิไป
จ้า
อีตานี่ฮะ
เออ
เออ เส้นผัก
จ้า จ้า
เออ
<laughs>